ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องเซราะไพศาลชาแนลนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มันจะมาให้น้องเขยไถ นะครับ น้องเขยไถ อู้ ยังเอาออกไม่หมดเลย ลวดมันขาดแล้วแหละ ลวดมันขาดแล้ว
ไฟด้วย โกเปโกบัวเมื่อกี้ แต่ว่าคุณเจ้าอยู่ ตรงนี้ ไม่มีไฟ โอ้เราเรื่องเรามุดได้เกิดฟรีเลย ได้เพียงมันเข้ามุดเลย ได้ฟรีเลย
โอ้แต่บอยบอยชเมา
ไอ้เรื่องตายมันตายอยู่มันตายแค่ตัวที่ไทยโดนใช่ไหมโดนนี่
แค่นั้นแหละ ใช่ใช่นั่นแหละ
ก็มุดมันปะเนมันก็เรื่องแล้วนี่เลย
น้อย
มันต้องลึกกว่านี้ท้ายมันถึงจะกินหมดกัน
ใช่
ขนาดคันใหม่แล้วนะ
เอา นั่นแหละ เอาแค่พอไม่มียาก็พอแล้ว
อายุท่านรอบบานนู่นแหละมันถึงจะสะ
ใช่ใช่
รอผลรออะไรเลย
ครับ เจอลวด โอ้ยลวดพอลวด เนื้อออกหมดแล้วเว้ย ครับ ครับ รถไถมาจากหนองแสงนะครับ ของท่านผู้ช่วยมดนะครับ เป็นน้องเขยผมเนี่ยแหละครับ คูโบต้า แอล สามร้อยหกสิบ นะครับ นะครับ ทางนี้ไม่มีลวดครับทางนี้ไม่มีลวด ก็พอปาดได้นะครับ นะครับ เจอลวดนะครับ ทางนี้ครับลวดไม่มีเยอะครับ ลวดมีฝั่งแค่นี้นะครับ ขอให้ไม่มีหญ้านะครับ ทำได้เท่าที่จะทำนะครับ ตอนนี้ คือ เราไม่ต้องการให้มีหญ้า วัวอะไรก็จะไม่เข้ามากินง่ายๆนะครับ นะครับ ขาดแล้ว นะครับ ผานเขาใช้ ใช้เสา ถึงต้องใช้เสาทวงน้ำหนักเลยอ่ะ <laughs> แน่นอน ไม่เสานะ ใช้วิธีอย่างนี้เลย <laughs> ระวังน้ำนะน้ำนะระวังน้ำนะ ครับ โอ้โหแข็งมาก แข็งแข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลย แข็งโป๊กเลยครับท่าน แข็งโป๊กเลย ครับ ไปแล้วครับไปแล้ว นะครับ ครับ ครับ แดดร้อนมากครับ คือไม่ต้องการให้ มีหญ้าในพื้นที่บริเวณใกล้บ่อน้ำครับ มันเป็นบ่อน้ำกินนะครับ เราก็ต้อง ใช้มาตรการแบบนี้นะครับ ไม่งั้น วัวเขาก็จะเข้ามา กินหญ้า ตามใจชอบเขานะครับ ครับ ตอนนี้ผม อยู่ใต้ร่มครับผมไม่อยากจะเดินแล้วครับ ครับ เป็นรถไถน้องเขยครับ แฟนของน้องนัทครับ แค่แค่ได้ให้เขามาช่วย ไถไม่ให้ ไม่ให้หญ้าไม่ให้มีหญ้าครับ เอาไง ได้แต่วางแผน แค่ครึ่งหนึ่งก็พอ ครับวางแผนว่าเอาแค่ครึ่งหนึ่งครับ วางแผนเอาแค่ครึ่งหนึ่งครับไม่งั้น เสียเวลาเปล่าครับถ้าไถ แบบ ครับ การไถนาเป็นเป็นการ ใช้ชีวิตร่วมร่วมกันกับนกเอี้ยงครับ พอได้ไถปุ๊บนกเอี้ยงก็จะมาครับ ถ้ายิ่งดินไถได้แบบว่า ผ่านเข้าลึกได้เนี่ยโห มาเพียบเลยครับ เชื่อต่อ เจอต่อ คันนี้ขนาดผ่านใหม่นะครับเนี่ย แค่ไม่ให้มีหญ้าบริเวณใกล้บ่อน้ำครับ นี่แหละ แค่นี้ก็พอดีแล้ว นะครับเราต้องการไม่เห็นหญ้าแค่นี้นะครับ ทำได้เท่าที่จะทำ โอเค โอ้จังจัง <laughs> เอาแค่นี้แหละ
อย่างเงี้ยเอาแค่นี้เลยนะ
แค่นี้แหละคือไม่อยากให้มีหญ้าบริเวณใกล้บ่ออ่ะเท่านั้นเอง ที่ต้องการอ่ะ
กัดเลยเนาะ
เออนั่นแหละ
ว่ามัน
เอาแค่นี้แหละ
มันไม่เข้าจริงๆอ่ะ
ยังก็งั้นเนี่ยก็เห็นอยู่เลยขนาดผ่านใหม่เนี่ยเอาแค่นี้แหละแบบ คือเอาแต่เนี่ยบริเวณล็อกนี้ก็พอแหละ ไม่ต้องเอาเยอะ
เราวิ่งตรงนี้เนาะ
ใช่เนี่ยเอาแค่นั้นแหละ